เราไปดูมาตรการของภาครัฐในการเข้าไปตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ
ค่ะมีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะคะดอยสุเทพปุยตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหารได้สนธิกำลังกันไปตรวจสอบพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็บอกว่าจะมีการดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดทุกรายถึงที่สุดค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตชดอาสาสมัครรักษาดินแดนและก็ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่รวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนายได้แบ่งเป็นสี่ชุดปฏิบัติการค่ะเข้าไปที่พื้นที่บ้านแม่เหียในหมู่ที่สามของตำบลแม่เหียอำเภอเมืองรวมแล้วกว่าสี่สิบจุดนะคะ
ครับ
ครอบคลุมพื้นที่เก้าสิบแปดไร่หลังจากตรวจสอบพบว่ามีการบุกรุกเข้าไปอาศัยรวมถึงถือครองและก็ซื้อขายที่ดินกันในพื้นที่ของป่าอุทยานค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วนะคะแต่ทางเจ้าของบ้านไม่ดำเนินการตามกำหนดหรือว่าออกมายื่นอุทธรณ์ก็เลยต้องเข้าไปถึงพื้นที่
ครับอย่างเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปในพื้นที่ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปสำรวจตรวจสอบบริเวณโดยรอบ พื้นที่ส่วนใหญ่ทำประโยชน์แล้วก็ปลูกสิ่งก่อสร้างเจ้าของรายใหม่ก็จะเป็นนายทุนจากภายนอกก็มีเหมือนกัน พอไปตรวจสอบไม่พบผู้ที่ดูแลไม่พบผู้ที่เป็นเจ้าของในพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็เลยไปดูความเสียหายว่าเกิดอะไรขึ้นกับป่าเกิดอะไรขึ้นกับอุทยาน
ค่ะ
เก็บตัวอย่างดินไปตรวจสอบประเมินความเสื่อมโทรมที่เกิดขึ้นเบื้องต้นชุดปฏิบัติการรายงานว่าพบเจ้าของที่ดินที่อยู่ในเป้าหมายหนึ่งรายเตรียมนำตัวไปดำเนินคดีหลังจากกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จทางเจ้าหน้าที่อุทยานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดแล้วเตรียมฟื้นฟูผืนป่าให้กลับมาสมบูรณ์โดยเร็วยังคงพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับภาครัฐในการทวงคืนผืนป่าสำหรับผู้ที่เข้าไปบุกรุก
ค่ะ